อ่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีชาแนลนะคะ แล้วก็ช่องพี่อ๋อลูกอิสานตอนนี้นายกเดินทางถึงแล้ว เอ้า อืม ส่องทะเบียนนะ ทะเบียนรถ โอ้ ทะเบียนรถนายกนั่งแปดหนึ่งหนึ่งนะคะรถเอาผาดสีขาว ข้างหน้าแปดหนึ่งหนึ่ง อ๋อไหนนายกถึงไหนละ อ๋อ อ๋อเดินทางโน้นอ๋อไปดูไปดูรถไฟก่อนนะ อ๋อนายกเดินไปทาง รางรถไฟก่อนนะไปดูขบวนรถไฟมองไม่เห็นแล้ว ตอนนี้นายกนะคะเดินทางไปที่รถไฟเนาะที่เกิดอุบัติเหตุ นะคะลงมาแล้วไปตอนนี้นายกไปแล้วค่ะนายกไปดูพื้นที่ อ่าตรงรางรถไฟแล้วเนาะโอ้นักข่าวคนเยอะมากค่ะคนเยอะมาก คนสุดๆเลยจ้า นายก เราขอไปตามนายกนิดนึง ขอให้ทุกคนปลอดภัยเฮ้ยดูค่ะนะคะเยอะมาก <coughs> ฝุ่น <coughs> ฝุ่นโคตรเยอะ ไหนนะไหนนายกอยู่ตรงไหน
รู้สึกกลัวอยู่คนเดียวเลย
แล้วก็นี่คือขบวนที่สองครึ่งหนึ่งแล้วก็นี่คือขบวนที่สามครับ
ประมาณนี้นะคะ โอ้ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึงมาดูใกล้ๆกันเลยนะคะตอนนี้เขาก็กำลังพลิกขบวนรถไฟเนาะนะกำลังพลิกตอนนี้อยู่ใกล้ๆมากเราอยู่ด้านล่างเลยนะด้านล่าง สะพานเลย ดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่า นายกกลับแล้ว
ที่ในเต็นท์นะครับท่านผู้การเชิญครับ ผู้การเชิญครับ เชิญนั่งเลยครับท่าน เชิญนั่งได้เลยครับท่าน ข้างกับนายแพทย์สาธารณสุขเลยครับ
ที่เคารพอย่างสูงครับณศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดนครราชสีมานะครับในกรณีของสถานการณ์เครนก่อสร้างได้ ร่วงหล่นลงมาทับขบวนรถไฟพิเศษนะครับในช่วงเช้าเวลาเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมานะครับศูนย์บัญชาการแห่งนี้เราสถาปนาขึ้นมาเพื่อใช้เป็นศูนย์ในการควบคุมสั่งการและก็ประสานงานในภาพรวม
เก้าโมงครึ่ง
นะครับในลำดับแรกนี้จะขออนุญาตให้ทางจังหวัดนครราชสีมาได้สรุปสถานการณ์ในภาพรวมรวมถึงการปฏิบัติ เพื่อ นำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีและคณะได้กรุณาทราบขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้นำเรียนข้อมูลครับเรียนเชิญครับ
ครับ กราบเรียนคณะท่านนายกรัฐมนตรีครับ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะ ที่เคารพเป็นอย่างสูงครับกับผมนายอนุพงศ์สุภยุทธ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ขออนุญาตนำเรียนเหตุการณ์ตั้งแต่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีได้เกิดเหตุการณ์
โอ้นี่
เครนนะครับที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงได้หล่นลงมา ทับนะครับรถโดยสารรถด่วนพิเศษดีเซลรางซึ่งเดินทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์จะเดินทางไปที่สถานีอุบลราชธานีนะครับทำให้ผู้โดยสารที่มากับรถสองร้อยแปดคนครับ ซึ่งตรวจสอบแล้วลงระหว่างทางสามสิบเจ็ดคนเหลืออยู่บริเวณรถนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคน แล้วมีผู้ที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเจ็ดสิบ เจ็ดสิบคนครับการรถไฟแห่งประเทศไทยส่งกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับที่เหลือหกสิบหกคนบาดเจ็บครับอยู่ระหว่างรักษาตัวที่โรงพยาบาลสี่คนนะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับที่พบแล้วเนี่ยสามสิบสองรายและอยู่ระหว่างค้นหาเนี่ยสาม สามท่านนะครับ ข้อมูลเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขออนุญาตนำเรียนว่าจังหวัดนครราชสีมาได้บัญชาการเหตุการณ์โดยยึดความปลอดภัยของผู้ปฏิบัตินะครับเป็นสำคัญเป็นอันดับแรกแล้วก็ดูแลผู้บาดเจ็บนะครับให้ได้รับ ความปลอดภัยโดยส่งไปถึงโรงพยาบาลภายในจังหวัดนครราชสีมาได้แก่โรงพยาบาล สีคิ้วสูงเนินนะครับ ปากช่องกรุงเทพปากช่องแล้วก็โรงพยาบาลมหาราชซึ่งคณะแพทย์ของ จังหวัดนครราชสีมาก็ดูแลผู้เจ็บป่วยเป็นอย่างดีส่วนสำหรับผู้ที่ ผู้ที่เสียชีวิตสามสิบสองรายนะครับก็อยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์แล้วก็จะมีการดูแลในส่วนของ ส่งกลับนะครับยังภูมิลำเนาต่อไปซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยก็จะรับภารกิจดังกล่าวไปนะครับขออนุญาตนำเรียนว่า ในช่วงนี้นะครับทางจังหวัดนครราชสีมาได้ตั้งศูนย์บัญชาการในการประสานงานนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลสีคิ้วในกรณีที่ ประชาชนเสียชีวิตนะครับแล้วเราก็จะมีศูนย์ประสานงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเพื่อประสานงานกรณีที่ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับหรือผู้เสียชีวิตจะติดต่อนะครับในด้านสวัสดิการต่างๆนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนครับว่าทางจังหวัดนครราชสีมาทุกภาคส่วนครับวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับหน่วยงานของทุกภาคส่วนทั้งส่วนกลางนะครับภูมิภาคท้องถิ่นรวมทั้งกู้ภัยอาสาต่างๆครับได้ลงมาทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังครับก็ขออนุญาตนำเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
การทรุดตัวหรือการเสียรูปขึ้นมา จนทำให้ตัว support เนี้ยมันหล่นลงมาจากจากตัวตอม่อนะครับ แล้วก็มาประจวบกับขบวนรถไฟผ่านพอดีก็เลย ลงมาโดนขบวนรถไฟนะครับ ก็ลงมาตรงบริเวณตู้ที่สองนะครับ กลางตู้ที่สองนะครับ แล้วก็ตู้ที่หนึ่งไม่ได้ไม่ได้ได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็ตู้ที่ได้รับความเสียหายหนักก็จะเป็นตู้ที่สองแล้วก็ ตู้ที่สามก็ลำดับถัดไปนะครับ ก็ โดย เบื้องต้นเนี่ยเราก็
นี่ตอนนี้หมามาช่วยแล้วนะคะหมากู้ภัยรู้สึกว่าจะติดอยู่ในขบวนรถไฟเห็นบอกว่าสามสามคนเนาะเมื่อกี้นี้ที่แถลงข่าวเนี่ย นำน้องหมามาค้นหาแล้ว มาน้องหมาครับพ่อ
โดยเฉพาะ การรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างของเรา สิ่งที่เราทำต่อจากนี้ไปที่สำคัญอันหนึ่งนะฮะก็คือ ต้อง recover สถานที่นี้ให้การรถไฟกลับมาวิ่งได้ เปิดใช้ทางได้โดยเร็วที่สุดนะฮะ อันที่สองก็คือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทุกท่าน ผู้เคราะห์ร้ายผู้บาดเจ็บนะครับ อย่างเต็มที่ อันนี้
โน่น หมาสุนัขเขาเรียกอะไรสุนัขสุนัขค้นหาลงไปแล้วค่ะ
พี่ๆสื่อมวลชนท่านใดนะคะยังไม่ได้รับผ้านะคะเชิญด้านหลังเต็นท์ได้เลยนะคะสำหรับสื่อมวลชนที่มาแถลงข่าววันนี้แล้วก็
โน่น
ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นนะคะเชิญนะคะ
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะรอดูว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับ สุนัขที่ลงพื้นที่ไปหาคนที่ติดอยู่ข้างในสามคน นี่ค่ะ ตอนนี้เขากำลังค้นหาคนที่ติดอยู่ใน เอ่อ ขบวนรถไฟเนาะสามคน นู่นเครน เครนอยู่ด้านหลังแล้วก็เป็นคนกำลังค้นหาอยู่ค่ะกำลังค้นหาอยู่ บรรยากาศช่วงเย็นวันที่สิบสี่นะ ตอนนี้ประมาณสองทุ่มแล้ว สองทุ่มแล้ว คนเขาก็กำลังค้นหากัน อ๋อเขาพลิกเขาพลิกรถไฟตั้งขึ้นแล้วพลิกรถไฟตั้งขึ้นแล้ว แล้วก็ค้นหา